สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เชียร์จะพาไปเที่ยวที่วัดเซ็งโกจิ อ่า
ビデオ、
จังหวัด
ビデオです。
นากาโนะนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ อาริกาโตโกไซมัสโดโมค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะพากันเข้าไปข้างในนะคะ เดี๋ยวเราจะพากันเดินไป อ่าข้างในว่าข้างในวัดมีอะไรบ้างเนาะ ตามพี่เชียร์มาเลยนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าคล้ายๆวัด อ่าที่เมืองไทยเราจะมีวัด อ่ามียักษ์วัดโพกับยักษ์วัดแจ้งใช่ไหมคะ ก็เป็น อ่ายักษ์ที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็ เป็นอ่า เขาเรียกว่า เป็นอสุรกายที่ปกปักรักษาศาสนาเนาะไม่ใช่ อ่าเป็นเป็นยักษ์ที่เป็นมารนะนะคะพี่เชียร์ก็พูดไม่ถูกนะคะ เข้ามาเลยค่ะข้างใน อ่าเปรียบเสมือน อ่าคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่จะเป็นเป็นไม้ทั้งหมดเลย อันนี้จะเป็นไม้ทั้งหมดเลยนะคะ นะ แกะสลักจากไม้นะคะ ก็จะมีอยู่สององค์เนาะสองท่านเนาะ นะคะ มีด้านซ้ายด้านขวานะคะปกปักรักษาประตูเมืองพูดง่ายๆ ประตูเมืองประตูทางเข้าวัดนะคะ โอเค เข้ามาเลย เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปชมข้างในวัดนะคะ ก็ ช่วงนี้จะเป็นช่วง เด็กมัธยมต้นเนาะ จะมาทัศนศึกษานะคะทางโรงเรียนจะพามาทัศนศึกษา นะคะ มาจากหลายๆจังหวัดนะคะ ทุกคนเข้ามา ก็ จะมีของขายสองฝั่งข้างทางนะคะ อะไรเขาโมจิ
うん。
เดี๋ยวพี่เกียร์จะพาเดินไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวเมื่อกี้เดินผ่านมาเห็นมีร้านอ่าเขาเรียกว่าร้านอะไรนะ มันเหมือนอ่าแป้งทอดมีไส้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปไปดูข้างใน ปูรินเดี๋ยวจ้าเด็กปูริน
うん、プリン。
อันนี้เป็นเหมือนคล้ายๆบ้านเราเขาเรียกอะไรนะ เหมือนสังขยาเหมือนเหมือนสังขยา เจลลี่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีมีหลายรสชาติอุยถ้าลูกสาวพี่เชียร์มานี่ชอบมากนะคะ แล้วก็จะมีร้าน soft cream นะคะร้านไอศครีม soft cream เนาะ ตรงนี้ก็เป็นวัดเข้าไปข้างในก็เป็นวัดนะตรงนี้ก็เป็นอ่า สัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นศาสนาพุทธเหมือนกันนะคะแต่ของเขาเป็นเป็นอ่า อ่า ของเราเป็นพุทธ นิกาย นะคะของเขาเป็นพุทธชินโตเนาะก็ พุทธเหมือนกันแต่นิกายคนละนิกายแค่นั้นご飯もご飯食べられる。
うん。
ก็เดี๋ยวจะพาเดินชมนะคะไปเรื่อยๆนะ 止まったらあかん。焼き鳥みたい。
濡れおかき。
ฮะ
濡れおかき。
ああ。
うん。
私の店どこだっけ私、あの、
うん。
あ、あ、これか。
そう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 。買うの？
これ買おうか、食べてみる？
うん。
うん。じゃあ、あの、อันนี้買ってもらおう。
うん。
อันนี้ก็นี่แหละร้านที่จะจะกินเดี๋ยวจะลองนะคะร้านตัวยูเนาะこれ
おやき。
โอยากินะคะมีชื่อเรียกว่าโอยากินะคะ
のぞめなくなった。
อืมこれはこれあんか。
うん。
うん。
ネギ味噌とか。
うん。味噌いらない。これカプチャと、これ。
かぼちゃとどれ？
これ。このあんとカプチャかな。
うん。
これさつまいも。
うん。さつまいも。
こっちはカプチャ。うん。มีไส้นะคะมันจะมีไส้เนาะอันนี้ไส้ไส้อ่าฟักทองนี่ไส้ถั่ว
ね、かぼちゃ
อ่าคาปูชาโต้อ่างที่จะซื้อสั่ง
かぼちゃと、あんと、エビ味噌。
ก็ราคาก็จะมีติดที่ป้ายนะคะสองร้อยยี่สิบเยนเนาะชิ้นละสองร้อยนะคะแต่ว่า ภาษีด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยววันนี้เราพา กันไปเที่ยวเนาะ นะคะ ก็ดูบริเวณไปรอบๆนะคะส่วนใหญ่ก็ มีแต่นักท่องเที่ยวนะคะมีนักท่องเที่ยวจากที่อื่นเนาะนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปในวัดนะคะ อืมซื้อมาแล้วค่ะนะคะ ร้านเมื่อสักครู่ <laughs> เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะทุกคนค่ะ นะคะตามมาเลยค่ะ นะคะตามตามมาเลยนะคะ